นี่ลูกค้ามาดูข้างหลังเดี๋ยวเฮียต้อยจะแนะนำวิธีการต่อ ไมค์นี่สายสายสัญญาณของ ของไมค์ที่ข้างหลังไมค์เสียบไปก่อนนะ ลูกค้ากดต้องแน่นๆนะลูกค้าใจเย็นๆนะลูกค้าอันนี้ก็สาย เอ ซี สาย เอ ซี ของไมค์นะลูกค้าก็เสียบเข้าไปเขาจะมีรูให้เสียบนะลูกค้าเสียบดังกึกเลยนะ พอลูกค้าเสียบได้แล้วนะลูกค้าก็พร้อมแล้วนะ อันนี้ก็สาย เอ ซี ของ power อันนี้ก็สาย เอ ซี ของ power นะลูกค้าดึงมาหน่อย แล้วก็ใส่เข้าไปเขาจะมีเบ้าของเขาใส่สลับไม่ได้หรอกลูกค้าต้องใส่ให้ตรงเบ้านะลูกค้ากดแน่นๆนะลูกค้า แต่ลูกค้าก็จัดให้มีระเบียบหน่อยนะแล้วก็ล็อกให้แน่นๆนะลูกค้าเข็มขัดสายรัดเนี่ยล็อกให้แน่นๆ ลูกค้าก็เสียบ เอาเอาเอาสาย เอ ซี ตัวที่หนึ่งนะลูกค้าเลือกได้ฮะเอารูแรกก็ได้นะสายสัญญาณเราก็เสียบเข้าไปรูแรกเลยเสียบดัง กึกนะปลั๊กของเฮียเฮียต้อยนี่แน่นมากเลยนะต้องแน่นๆนะสัญญาณของเฮียต้อยก็แน่นมากเลยฮะนะเสียบเข้าไปนะ กึกเลยนะต้องแน่นอย่างนี้เลยล่ะนะ ก็อันนี้ก็เป็นปลั๊ก power power สองตัว power ตัวที่หนึ่ง power ตัวที่สองสาย เอ ซี อันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก เอ ซี นะของปลีลูกค้าก็เสียบเข้าไปนะ เห็นไหมสังเกตไหมลูกค้าปลั๊กของเฮียต้อยนี่แน่นมากเลยนะเนี่ยไม่มีการโยกไม่มีการคอนนะคอนไม่ได้คอนเสียงก็ดังแกะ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 ของเฮียต้อยจะแน่นนะ อันนี้ของอันนี้ก็ของไม้นะของไม้ ของไม้ก็ตีนกาไปก่อนก็นะตีเข้าไปเนี่ยแน่นปึ๊กเลยนั่นไม่มีการโยกฮะโยกไม่ได้นะนั่นปึ๊กเลย ได้สาย เอ ซี พร้อมแล้วนะอันนี้ก็เอาไว้เสียบเข้า mix ก็ได้เข้า pre เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะสายสัญญาณนะก็จะมีสี่เส้นนะเป็นสาย mono เป็นสาย mono นะลูกค้าก็ดึงมาหน่อย ตัวล่างที่ขับที่ที่ขับสิบห้าขับสิบห้า สี่ใบนะอันนี้ซ้ายซ้ายสองใบขวาสองใบนะก็คือสายสายสัญญาณลูกค้าก็เอาสาย mono เนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะเสียบเข้าไปนะอันนี้ก็คือสัญญาณไปด้านด้านซ้ายสองใบ อันนี้ก็จะมาสัญญาณสัญญาณด้านขวานะด้านขวาสองใบ นะสัญญาณด้านขวาสองใบ ลูกค้าดูนะดูนะเอาเราก็มาเข้าเข้าที่ปีนะคู่นี้นะคู่นี้นะนะคู่นี้เลย เกะกะมือเฮียต้อยหรือเปล่าเนี่ย ลูกค้าเสียบเข้าไปนึงกึกเลยนะ เสียบไปแน่นๆนะรูสองรูนี้นะเสียบเข้าไปแน่นๆเลยกึกเลยนะก็จะได้ละจะได้เบสละ นะจะได้จะได้สัญญาณเบสแล้วนะอันนี้ก็คือเบสนะตัวบนเนี่ยจะไปขับเสียงกลางสิบสอง สี่ใบ ก็เหมือนกันฮะ power รูรูเหมือนกันฮะรูรูปลั๊ก mono เหมือนกันลูกค้าเสียบเข้าไปฮะเสียบเข้าไปเหมือนกัน นะ นะแต่ลูกค้าก็โยกเอาเอามาเข้าสองรูกลางนี่ฮะสองรูกลางนี่นะอันนี้ก็ขับเสียงสัญญาณเป็นเสียงกลางนะนะลูกค้าดูดูดีๆนะเดี๋ยวกันนะเสียบเข้าไปนะนะ มาเกะกะมือเฮียต้อยนะเสียบเข้าไปดังกึกนะนะเสียงดังกึก นะ ก็จะได้อันนี้ก็จะได้ power เสียงกลางนะสองเส้นดีนะจะเป็น power เสียงกลางนะลูกค้าดูนะไม่งงนะ power เป็นเสียงกลางนะ สวิตช์ตัวนี้เป็นสเตอริโอต้องต้องต้องดูนะลูกค้าต้องดูตัวนี้ไม่ได้นะตัวนี้ก็ชอบลืมกันเอาไว้ที่ตรงกลางนะบางทีทางโรงงานเขาเขาเขาทำเครื่องมาเขาต่อเป็น mono mono มั่งอะไรลูกค้าเอาไว้ที่สวิตช์ตรงกลางนะดูนะเป็นสเตอริโอนะเอาไว้ที่กลางเลยนะ เราจะมีลำโพงอยู่สี่ใบลูกค้าสี่ใบนะลูกค้าเลยมีลำโพงอยู่อักสายไม่เกะกะ เราก็จะมีลำโพงอยู่สี่ใบอันนี้เป็นหัว Speakon นะลูกค้าหัว Speakon จะมีลำโพงอยู่สี่ใบแล้วก็ต่ออันนี้เป็นเบสนะแล้วก็เป็นเบสนะ คือลูกค้าก็เอาไปเข้าที่ตู้เบสอ่ะ สมมุติว่ามันมีสี่ใบอ่ะตอนนี้ด้านซ้ายมีสองใบนะลูกค้า ลูกค้าก็ใส่ใส่ด้านซ้ายสองใบนะด้านซ้ายลูกค้าใส่ไปสองใบใส่ไปสองใบนะแล้วก็เอาสองใบนี้พ่วงกันอย่างเงี้ยลูกค้าเห็นไหม เอาสองใบนี้พ่วงกันรูไหนก็ได้นะก็คือด้านเราด้านซ้ายสองใบละ แล้วก็สมมติว่าเรามีสี่ใบ ตอนนี้เฮียต้อยเห็นตั้งไว้สองใบเองนะก็แค่อย่างนะเอาตู้พ่วงกันนะลูกค้านะ แล้วก็ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะลูกค้า ด้านนี้ก็ทำแบบด้านซ้ายอ่ะ ใส่ไปแล้วก็เอาเอาเอาตู้พ่วงกันนี่คือเราก็จะได้เบสละเบสสี่ใบ ถ้าถ้าเกิดถ้าไม่มีหัว Speakon ลูกค้าก็เอาเสียบเข้าไปได้นะแต่ลูกค้าต้องดูนะว่าไอ้สีน้ำตาลก็คือจะเป็นบวก สีสีสีฟ้าก็จะเป็นเป็นลบนะพูดง่ายๆก็น้ำตาลคือแดง น้ำไอ้ฟ้านี่ก็คือดำแล้วกันนะบวกลบนะลูกค้าก็เอาบวกแต่ว่า น้ำตาลเป็นบวกเป็นสีแดงแล้วกันลูกค้าก็เสียบเข้ามาเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปมิดๆนะระวังลูกค้าดีๆลูกค้าอย่าอย่าให้โดนแท่นนะโดนแท่นเดี๋ยวมันจะช็อต นะปอกดีๆนะแต่ลูกค้าก็ ปอกให้มันห่างหน่อยก็ได้เฮียต้อยก็ปอกไม่ไม่ค่อยห่างเท่าไหร่ลูกค้าเสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปเลยมิดๆแล้วลูกค้าก็หมุน แน่นๆนะ นะหมุนให้มันแน่นๆเลยแน่นๆแบบเฮียต้อยทำเลยแต่ลูกค้าปอกให้มันห่างหน่อยนะอันนี้เฮียต้อยปอกแคบไปปอกให้มันอ้าหน่อยนะจะได้ใส่ได้สะดวก ก็คือบวกก็คือแดงลบลูกค้าก็เอาลบลบมาใส่ ใส่ดำเนี่ยใส่ด้านลบนะ ใส่เข้าไปก็ใส่แบบแดงนี่แหละมันเป็นรุ่นเก่านะลูกค้าก็ใส่ไปแบบแดงนี่นะนะก็คือจะได้ แน่นๆจะได้กระยัดสายลำโพงรุ่นเก่าแล้วมันเชื่อมกันฮะเชื่อมถ้าลูกค้าไม่มีหัว Speakon ลูกค้าก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ เสียงกลางนะถ้าเป็นหัว Speakon นะลูกค้าก็เอาเสียงกลางนี่ใส่ เสียงกลางลูกค้าดูดีๆนะว่าไอ้มันยังมีลิ่มเล็กลิ่มใหญ่ลิ่มใหญ่ลิ่มเล็กลิ่มใหญ่ก็คือเอาอยู่ข้างบนเนี่ยขาวๆเนี่ยลูกค้าก็ค่อยๆแหย่เข้าไปนะ ลูกค้าอย่าไปฝืนนะบางทีเอาเอาลิ่มเล็กไว้บนลิ่มใหญ่ไว้ล่างเนี่ยแล้วก็ไปฝืนพอไปฝืนปุ๊บมันก็จะฝืนพอเข้าแล้วมันจะเสียมันไม่ออกเลยฮะต้องเสียทั้งตัวเลยต้องต้องงัดมาทำใหม่ลูกค้าดูดีๆนะเนี่ยนะ พอใส่เข้าไปปุ๊บกดแล้วก็หมุนให้ดังแก๊กนะนะเวลาออกลูกค้าก็ดึงเข้าหาตัวกิ๊บเนี่ย แล้วก็หมุนซ้ายนะมันก็ออกจะหลวมๆอย่างนี้นะนะ อันนี้ก็จะได้แล้วนะแล้วต้นผงนะ ก็อันนี้ก็คือเหมือนกันฮะทำทำแบบตู้แบบเหมือนกันอ่ะแล้วก็ไป ซ้ายสี่ใบ เออซ้ายสองใบขวาสองใบนะแต่เอาตู้เอาตู้เชื่อมกันอ่ะเอาเอาตู้อ่ะ เอาตู้ฝาเอ่อสองใบพ่วงกันอันเนี้ยแล้วก็ตู้ซ้ายพ่วงกันเชื่อมกันแบบเนี้ยพ่วงช่วง ใส่เข้าไปแล้วเอาเอาเอาสายนี่เชื่อมกันนะเชื่อมกันเป็นเสียงกลางเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกับตู้ตู้ตู้ล่างตัวเบสเหมือนกันเหมือนกันเลย สายตัวนี้ลูกค้าก็ไปเสียบที่ปลั๊กไฟเลย ปลั๊กไฟปลั๊กที่ลูกค้าปลั๊กบ้านอ่ะ เสียบแน่นๆนะปลั๊กตัวนี้สำคัญมากแน่นๆเลยนะลูกค้าก็เสียบลูกค้าก็พอเสียบได้แล้วนะเสียบปุ๊บ อ่ะเปิดเลยก็จะมีไฟขึ้นพอเปิดปุ๊บไฟขึ้นเลยไฟรั่วไฟเกินฟ้าผ่าเปี้ยงเบรกเกอร์ตัวนี้เขาก็จะตัด นะแต่ลูกค้าก็มาพอเปิดแล้วปุ๊บลูกค้าก็มาเปิด power ปิดก่อนนะปิด volume ลูกค้าก็เปิด power อ่าไฟเข้าพอไฟเข้าสี ดวงฟ้าสีฟ้าก็จะขึ้นอ่าตัวนั้นไฟเข้าปั๊บขึ้นอ่าเปิดทีปี อ่าไฟเข้าเปิดไมค์กดที่ไมค์ตัวนี้ อ่าไฟเข้า พอเข้าไฟเข้าปั๊บลูกค้าก็ เข้าหมดแล้ว ลูกค้าก็ค่อยๆเปิดเปิดที่เชื่อมโทรศัพท์อ่ะ เชื่อมโทรศัพท์ลูกค้าก็กดไปที่โหมดเลยนะ กดไปที่โหมด เอ่อบลูทูธก็จะกระพริบลูกค้าก็ไปเชื่อมต่อที่บลูทูธเลยเป็น บี ที Speaker เป็น บี ที Speaker นะก็ลูกค้าก็เชื่อมต่อเข้าไปเลยเป็น บี ที Speaker พอเชื่อมต่อได้แล้วลูกค้าก็เปิดเพลงเลยแต่แต่ลูกค้าต้องเปิดเสียงโทรศัพท์ให้หมดเลยนะแล้วค่อยมาเร่ง volume เอา เร่ง volume เอานะเร่ง volume เอาแต่ลูกค้าก็ปรับเบส ปรับเบสไว้ที่บ่ายสองบ่ายสามบ่ายบ่ายสามนะลูกค้าเอาไว้ที่บ่ายสามเลยนะ ปรับเบสไว้อันนี้ด้านซ้ายสองใบ ด้านขวาสองใบ อันนี้เสียงกลางฮะเอาไว้ที่บ่ายสามเลยเอาไว้ที่บ่ายสามเลยนะ เอาไว้อย่างนี้เลยลูกค้าก็มาเร่งเร่งที่ volume เอา ลูกค้าชอบเบสมากเบสน้อยลูกค้าก็ปรับสามปุ่มนี้นะ อันนี้เสียงกลางลูกค้าชอบกลางมากลูกค้าก็ปรับเสียงกลางลูกค้าชอบแหลมมากลูกค้าก็ปรับแหลม ลูกค้าค่อยๆเร่ง volume ฮะลูกค้าไอ้แต่ master เนี่ย master ตัวนี้ลูกเอ่อจะควบคุมเสียงทั้งหมดเลยนะลูกค้าเอาไว้ที่เที่ยงนาฬิกา นะไว้ที่เที่ยงนาฬิกา